สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้ก็เตรียมใส่บาตรนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะ FC ค่ะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะ
ไปดีปานทิพย์สวรรค์เด้
ก็สิดีก็ไปหาหมอ ไปฉีดยามา
คือกันนะ มันมากลับมาไข่
สุขัง พลัง
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตา
สนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ก็รอพระวัดบ้านนะคะ ใส่บาตรร่วมกัน นี่ก็รอพระวัดบ้านนะคะ วัดป่าก็ผ่านไปแล้วนะคะ วัดโนนมาเหรอมื้อนี้ยัง พระวัดโนนนะคะ แล้วก็รอใส่บาตรนะคะที่จะพาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ที่สรศรีนะคะ ค่ะ อากาศยังเย็นเหมือนเดิมนะคะ อากาศยังเย็นเหมือนเดิมนะคะ ที่สรศรีเรานะคะ ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศห้าแยกนะคะ นี่ก็ใส่บาตรที่หน้าบ้านยาย ค่ะ เราก็รอนะคะ รอพระวัดบ้านนะคะ ตอนนี้นี่ก็ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรไป ใส่บาตรไปสองวัดแล้วนะคะก็พระวัดบ้านเรานะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ วัดบ้านนะคะ วัดบ้านอีกแล้ว สีม่วงเดือนมีนา
เหรอผมจะเป็นแบบ
เมียน
ถ้าใส่เลยดิ ถ้าใส่เลยบ่
เออเพิ่นให้ก็ได้เพิ่นจะตัดให้สีม่วง เพิ่นจะ สีม่วง
โค้งเขาซื้อเป็นมาแล้ว
เวลาทักมาคุยประจำได้ดรยามเฮาลงสุดลงหายามเฮาไปฟ้อนนะยามค่อยถ่ายลง แล้วก็เพราะว่าเฮาถ่ายลงเฟซเนาะ แล้วก็ทักมา เยอะเยอะได้สีหยังเท่านั้นแหละ ไม่เคยถามไปแล้วนะ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
ไม่ใช่นะ
เพิ่นก็มาแล้วทำนี่นะ
สงสัยเพิ่นบ่มาเนาะวันโนนเนาะ
ไปหาหมอมา
ใส่พระวันโนนไม่มานะคะ
ไปทางใดมัน ไปเบิ่งโรงแรมอยู่ดีก็หยุดหลายมื้อเนาะ
ใครเนาะ เขาหยุดตอนไหนแต่ทีนี้ อันนี้เขา
เดือนมีนา
ค่ะใส่บาตรร่วมกันเช้านี้นะคะ บรรยากาศเช้าที่ห้าแยกสรศรีได้บุญร่วมกันนะคะ FC นะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะ ยามเช้านะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ นี่ก็พามาร่วมบุญใส่บาตรทุกเช้านะคะ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรนะคะ ก็ขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ